ในรู้ของแต่แต่ละบุคคลที่รู้ นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นปัจจตัง ถึงจะ เป็นใครมาพูด อะไรยังไงมาเฉลยมาเล่าเรื่องเก่า ทำแบบนั้นแบบนี้มันเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ คือมันคือสิ่งที่เขาเล่านะเขาก็เอาที่เขารู้เขาเข้าใจ เล่า แต่ไอ้ที่เราเข้าใจมันไม่เหมือนที่เขาเล่า คือเวลามันเข้าใจมันก็จะเข้าใจแบบที่ตนเองเข้าใจ มันจะคลายมากคลายน้อยมันก็คือขึ้นอยู่กับว่าความชัดเจน มันก็คือความชัดเจนนั่นแหละก็คือ คำตอบต่างๆมันก็อยู่ที่ ที่รู้ของแต่ละ บุคคลนี่แหละ รู้แล้วมันเคลียร์ไหม หรือว่ามันต้องรู้ซ้ำบางเรื่องบางราว ก็ต้องอาศัยก็คือมันมันมันมีมันมีแต่เรื่องเดิม เรื่องเดิมก็คือ สัญญาอุปทานสัญญาพวกนี้แหละ มันเป็นของพวกนี้ก็คือนำนำให้เกิดภพเกิดชาติอุปทานสัญญา คือเพราะความที่ว่าเป็นเป็นอุปทานในสัญญาอุปทานยึดในความจำอ่ะจำว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรต่างๆ ตอนนี้เพราะว่ายัง ที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า คือความไม่รู้ไม่เข้าใจตามจริงแต่ถ้าหากว่า เรามาดูมันชัดๆเนี่ยก็จะเห็นว่า สิ่งที่มันเป็นเพียงความรู้สึกหนึ่ง มันมันมันไม่มีรูปร่างลักษณะ ให้ไปดูไปเห็นนะแต่มันรู้ถึงมันได้มันเข้าใจถึงมันได้ มันเป็นการผลักดัน ผลักผลักดัน ส่งต่อ ส่งต่อกันและกันออกไปให้มันไปเกาะเกี่ยวเป็นเรื่องเป็นราวเข้ามาแล้วก็หมุนเวียน วนเวียนอยู่เนี่ยคือมันก็อยู่ในเรื่องราวของความคิดปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึกหมุนวนอย่างนี้เนี่ยอันของเดิมๆตอนนั้นนะ ของเดิมๆตอนนั้นก็คือที่ที่มันไม่ถูกรู้ตามจริงมันก็ไม่ถูกสาสาง ถ้ารู้ตามจริงมันก็จะคลาย คลายความ ความเป็นจริงเป็นจังความอัดแน่นในทุกเรื่องทุกราวคือความอัดแน่นในความมีความเป็น เป็นว่าเราเป็นเขาอะไร ต่างๆเนี่ย มันจะคลายออกมันจะมันมันจะก็จะเป็นความ ที่มัน เบาบางคือเบาบางก็คือเหลือน้อยจืดจางจืดจางลงอย่างเงี้ย นี่แหละ มันจะหายมันจะหมดไป มันจะสิ้นไป วันไหนเวลาไหนอันนี้ก็คือไม่รู้ได้ ก็ต้องอาศัยเรียนรู้อย่าง ที่รู้นี่แหละไป ทีนี้ก็คือมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนมันก็เหมือนก็มันถึงเวลาที่เหมาะสมมันถึงมันถึงเวลาของมัน อ่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสม มันก็มันก็ นั่นแหละแป๊บเดียว แป๊บเดียวอ่า มันจึงระยะเวลาของแต่ละบุคคลมันจึงไม่เท่ากัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับใครเราจะเอาเรื่องเล่าต่างๆไปตีเทียบวัดกับใครอะไรยังไงก็คือไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันบางคนจางคายช้าบางคนจางคายเร็ว มันก็อยู่ในเรื่องของที่ว่าปฏิบัติในแหละการปฏิบัติแบบ แบบสุข ปฏิบัติแบบสบายหรือว่าหรือว่า สุขาปฏิปทาอย่างเงี้ยแล้วก็ปฏิบัติแบบลำบากเงี้ย แล้วก็มันก็มีเหตุให้ถึง เราบรรลุ หรือว่าคนช้าคนเร็วก็ต่างกันมัน ไอ ปฏิบัติแบบลำบากบรรลุเร็วก็มีบรรลุช้าก็มีปฏิบัติแบบสบายบรรลุเร็วก็มีบรรลุช้าก็มี มันจึงแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วก็บรรลุเร็วมันก็เร็วก็ไม่เท่ากันด้วยก็คือในเวลามันก็ไม่เท่ากันนะ มันจึง เอาแน่เอานอนไม่ได้ เขาเรียกว่านี่แหละเขาเรียกว่าไม่จำกัดเวลา คืออากาลิโกคือไม่มีเวลา ไม่มีเวลากำหนดว่าต้องต้องบรรลุเวลานั้นเวลานี้ไม่มี มันพร้อมที่จะบรรลุได้ตลอดขึ้นอยู่กับว่า ปัญญาใครมันจะ รู้แจ้งเวลาไหนนั่นเอง มันจะรู้มันจะรู้เฉพาะสิ่งที่รู้ได้นะ คือของใครก็ของใครใครรู้เท่าไหร่มันก็คือก็เท่านั้นนั่นแหละรู้ว่ามันมีเท่า คือทุกอย่างมันมีเท่าที่รู้นั่นแหละ ฉะนั้นก็คือรู้เท่าที่รู้เนี่ย มันก็มีแบบพวกที่ พวกที่มีฤทธิ์ญาณชันเดชหรืออภิญญาเนี่ยอันนี้ก็คือเขารู้มากมายเยอะแยะ คือโน่นเขาไปรู้อะไรต่อมีอะไรภพภูมินู่นนี่นั่น ความคิดของคนนั้นคนนี้เสียงอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คือ ภพภูมินั้นภพภูมินี้เนี่ยอันนี้ ก็คือมันก็ไม่เท่ากันมันมันไม่เหมือนกัน ทีนี้คือจะให้ทุกคนไปรู้เหมือนกันทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ ก็คือใครจะรู้แบบไหน ใครจะรู้แบบไหนมันก็คือ มันก็คือรู้เท่าที่รู้นั่นแหละรู้เท่าที่รู้แบบ แบบใครรู้แบบไหนก็คือก็ของเขาแบบนั้น อย่างเงี้ยมันก็เหมือนพระบาหิยะเห็นไหมยกตัวอย่างพระบาหิยะ ท่านก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายเห็นไหมนี่คือ ท่านก็บรรลุเฉพาะหน้าเลยเพียงแค่ว่าพระองค์ตรัสไม่ไม่ ไม่เยอะเลย ก็คือว่าเห็นสักแต่ว่า จงมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ท่านมองยังไงอ่ะก็คือมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่าซึ่งคน ผู้คนก็นำประโยคพวกนี้มาอธิบายกัน เยอะแยะ มองโลกนี้เป็นของว่างเปล่าบางคนก็บอกว่าว่างไม่เหมือนบางคนก็ว่างว่าว่างแบบนั้นว่างแบบนี้มันมีแต่สำ สำนวนโวหารที่คิดไป ที่พูดไปจากความจากการคิดเอาแต่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็คือ มันก็จะเข้าใจไปเลยว่าว่างนี่คือ มองโลกนี้เป็นของว่างเนี่ยคือมันว่างยังไง ไอ้ที่หดอ่ะมันก็คือความยึดนั่นแหละความยึดในทุกสรรพสิ่งแต่ทุกสรรพสิ่งมันยังคงเป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคงเป็นอย่างนั้นคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันเป็นอย่างของมันอย่างนั้นแต่ว่าทีนี้ก็คือสิ่งที่มัน หดลงก็คือพอใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันจะหดลงของมันเองแล้วก็ สุดท้ายมันก็หมดมันก็ขาดขาดสิ้นเชิงมันก็ นั่นแหละไม่มีพอใจยินดีกับอะไรต่างๆกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่างๆทั้งสิ้น แต่ทุกอย่างมันเป็นปกตินะขันธ์ห้าก็ยังมีปกติยังมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนปกติ มีปกตินั่นแหละ มีความรู้สึกนึกคิดเป็นปกติ มีการหิวมีการ ร้อนเป็นปกติตามสมมุติสมมุติว่ายังไงทุกอย่างที่เป็นสมมุติก็ยังคงปกติสมบูรณ์อย่างนั้นหิวอย่างเงี้ยก็คือหิวร่างกายมันต้องการเราก็ต้องกิน แต่เราไม่ใช่ไปกินเพราะว่าอารมณ์หิวแต่ว่ามันคือ ความที่ว่าร่างกายมันต้องการบางทีก็อันนี้มันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของทุกคนนะบางคนเขา เขาไม่หิวอ่ะเห็นไหมถึงจะมีของอร่อยอยู่ต่อหน้าแต่ก็เขาก็ไม่หิวอ่ะ เห็นบางบางทีมันก็ต้องกินอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะเด็กหรือว่าผู้คนไม่สบาย พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องให้กินข้าว ผัวเมียให้กินข้าวแต่ไม่กินเพราะว่าไม่หิวแต่มันก็ต้องฝืนกินอย่างเงี้ย ก็คือเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายมัน มันต้องการสารอาหารมันต้องอยู่ด้วย คือร่างกายมันต้องอยู่ด้วย ด้วยอาหารนะ ไม่งั้นพระพุทธเจ้าจะเรื่องยกเรื่องเรื่องอาหารขึ้นมาเหรอ อาหาร เพราะหากว่ามันยังไม่ มันยังไม่เคลียร์มันก็ย่อมสงสัย ก็เป็นธรรมดาความอยากก็ย่อมมีเป็นธรรมดา เพราะมันยังไม่เข้าใจ แต่ถ้ามันเข้าใจมันก็จะหายสงสัยมันก็ไม่อยาก
ค่ะ
ก็อย่างนี้แหละคือความพลัดพรากเนี่ยมันมันอยู่ในปกติชีวิตนี่แหละแต่ผู้คนไม่รู้ว่าพลัดพรากก็จะคิดว่าการล้มหายตายจากกันมันคือการพลัดพรากก็นั้นไปคิดเอาสุดโต่งเกินไป ก็นี่แหละมันจึงต้องรู้ให้ถูกจุดยังไง รู้ให้ถูกจุดเกาให้ถูกจุดมันก็จะ มันก็จะเข้าใจหายสงสัยแล้วมันก็ตรงเรื่อง เพราะทุกอย่างมันเกิดอยู่ตรงไหนมันเกิดอยู่ที่นี่มันเกิดอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ที่ความคิดเนี่ย มันก็จะรู้เห็นของมันว่ามันเกิดที่นี่มันหมุนเวียนสับเปลี่ยนก็คืออยู่ตรงนี้ นั่นแหละก็คือภพชาติหรือว่าทุกอย่างตรงนี้ กรรมวิบาก อะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้เลยก็อยู่ที่เจตนารู้ ทุกอย่างมันจึง มันจึงไม่เกี่ยวกันไงมันจึงไม่เกี่ยวกัน มันไม่มันมันมันจึงไม่มีอะไร ที่จะเกี่ยวกันแต่ว่าที่มันเกี่ยวเพราะว่ามันยังไม่เข้าใจเท่านั้นเองก็เลยว่า มันเกี่ยว นั่นแหละมันก็สังเกต ดูที่ ที่ใจนั่นแหละ ก็อยู่ที่กายใจนี่แหละมันไม่มีอะไร เราต้องเข้าใจต้องเราต้องเข้าใจ อย่างที่เราเข้าใจ เราจะให้มัน จะให้จำนวนภาษามันลงกัน หรือจะปรับให้ ให้มัน คือเป็นประโยคเดียวกัน อันนี้มันคือมันมันไม่ได้คือแต่ละคนมันจะมีการเข้าใจ การเข้าใจคือมุมมองมุมมองอาจจะต่างกันมันก็คือเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นก็คือเรื่องเนี้ยเรื่องการปฏิบัติธรรมมันจึง มันจึงเป็นสิ่งที่แบบว่าเรื่องผู้อื่นอย่าไปสนใจสภาวะธรรมคนอื่นอย่าไปสนใจ เราสนใจแต่สภาวะธรรมตนเอง เราถึงเราจะรู้สภาวะธรรมคนอื่นมีหูทิพตาทิพย์ ไปรู้กิเลสไปรู้ว่าเขามีชู้มีเมียน้อยลักลอบเอากัน มันก็ไม่ช่วยให้เราก็คือพ้นทุกข์ได้ยกเว้นแต่ว่าเรารู้เรานี่ แล้วก็ตรงนั้นน่ะก็คือการที่รู้ภายนอกนอกจากจิตใจตนเองกายใจตนเอง หลังแต่เป็นสมุทัยเท่านั้น เหตุให้เกิดคือมันเกิดมันเกิดการรับรู้มันเกิดสัญญามันเกิดการขุ่นมัวมันเกิดการสับสน ฉะนั้นก็คือตนเองนี่แหละ ตนเองรู้ตนเองใครจะอะไรยังไงก็คือนั่นก็คือทำใครทำมัน เนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านจะกำชับ กำชับหรือพระพุทธเจ้าท่านก็พูดถึง คือมันเป็นปัจจตัง ฉะนั้นก็คือความอยากเนี่ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ที่ต้องทำความเข้าใจเพราะอยาก อยากปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนไม่ได้อยาก ถ้าไม่รู้ไม่เห็นมันก็คือไม่เห็นอยากไม่รู้เห็นอยากมันก็ไปแล้วไปตามหน้าความอยากแล้ว มันถึงต้องรู้อารมณ์ความคิดอารมณ์ความคิดเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่นักปฏิบัติทุกคนต้องรู้คือก่อนจะคือก่อนจะถึงเส้นชัยก่อนจะถึงปลายทางมันต้องผ่านพวกนี้ไม่ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้หรอก มันต้องผ่านเท่านั้นแต่ว่าก็อย่าไปยึด อย่าไปยึดตามคำพูดนะอย่าไปยึดตามอักษรนะว่าอารมณ์ความคิดคือมันไม่ใช่อารมณ์มันไม่มีความคิดเท่านั้นแต่มันคืออย่างที่รู้นั่นแหละ ตรงนั้นมันจะจบปัญหาได้ไงเขาเรียกว่าตัดสำนวนภาษา คือตัดสำนวนภาษา ตัดสำนวนภาษาสมมติต่างๆออกไปแต่ว่ามันอาศัยความรู้สึกมันอาศัยคือรู้รู้ความรู้สึกตรงนั้นแหละคือคือธรรม คือธรรมที่ทำให้ หายสงสัยจบกิจสิ้นสงสัยได้ เราจะไปเอาสำนวนโวหารมาตีผิดถูกไม่ได้ แล้วก็ พยายาม ก็คือพยายามอย่าไปอธิบายมัน ตรงนี้แหละมันจะผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่สนด้วยคือมันจะไม่สนสภาวะธรรมของใครด้วยจะไม่สนใจใครด้วย ใครจะมาจับผิดจับถูกว่า ตรงไม่ตรงก็คืออันนั้นก็คือมันคือความคิดเขาแล้วมันคือที่เขาปรุงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เราปรุง ฉะนั้นมันคือมันคือคือความมั่นคงเนี่ยมันคือก็มั่นคงที่จิตใจก็คือมั่นคงอยู่ที่รู้เนี่ยรู้กายรู้ใจรู้ลมความคิด ตนเองนี่แหละสำคัญที่สุด มันก็จะลงเรื่องที่เราเคยพูดอยู่บ่อยว่า เตือนตนจงกล่าว จงเตือนตนอยู่เสมอนั่นก็คือการรู้ตนเองอยู่เสมอนะ เวลาไปคิด ว่าคนนั้นคนนี้เขาไม่ตรงตนเอง อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จะไปทำความเข้าใจของสิ่งภายนอกมันก็ไม่ใช่เหตุนะมันไม่ใช่ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่จะจบเหตุคือมันไม่ใช่เหตุที่ทำให้จบ แต่มันเป็นเหตุที่ทำให้เกิด ถ้ารู้ภายนอก แม้แต่ภายในเนี่ย ถ้ารู้ภายในแล้วก็มันยังไปยึดอีกนะคือไปยึดไปยึดมันอีกเนี่ยมันก็ ไม่จบเช่นกัน ฉะนั้นก็คือมันมันจึงเป็นเพียงแค่ว่า รู้หรือว่าดูมันเฉยๆ ที่ครูบาอาจารย์ชอบเรียก ผู้รู้ผู้รู้ผู้ดูจริงๆมันก็ ผู้รู้ผู้ดูไม่มีเราก็เลยพยายามไม่ใช้คำว่าผู้รู้ผู้ดู แต่แต่แต่บอกแต่ว่ารู้ รู้หรือดูมันเฉยๆ มันจะเป็นคำที่สั้นเข้ามาอีก เพราะคนที่ติดในสำนวนภาษาบอกว่าผู้รู้ผู้ดูมันก็จะคิดว่าผู้รู้ ผู้ ผู้เนี่ยก็คือเป็นเรา ผู้รู้ผู้ดูเนี่ยก็คือเป็น เราดูเรารู้ จริงๆมันก็แค่ แค่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งแค่แค่แค่ แค่รู้มันรู้ มันรู้สิ่งถูกรู้นั่นเองหรือธรรมชาติรู้ธรรมชาติ อืมธรรมชาติรู้ธรรมชาติ หรือว่ารู้กับสิ่งถูกรู้นั่นเอง มันก็มันก็ไม่ใช่อะไรทุกอย่างที่เราพูดด้วย ถึงบอกว่าดูขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติของมันดูดู ให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติที่นิ่งเงียบมันเงียบของมันมันทำงานเงียบของมันทั้งหมด ไอ้ที่มันไม่เงียบเพราะว่าความคิดนี่หรือว่าสัญญาเนี่ยคือความคิด มันมันปรุงมันปรุงไปดึงเอาสัญญาขึ้นมา ขึ้นมาเปรียบเทียบมัน ทุกอย่างที่รู้เห็นมันมันจึง มันจึงไม่เกี่ยวกับเลยเลยไม่เกี่ยวกับคำพูดสำนวนภาษา อะไรต่างๆไม่ไม่มีอะไรต้องไปพูดถึงมัน อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือการการประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติที่มันทำให้รวดเร็ว อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็อยู่ความเงียบให้มันเป็น อยู่ความเงียบให้มันเป็นมันก็คือว่าไม่ต้องไม่ต้องอะไรอ่ะคืออยู่เงียบๆเนี่ย ไม่ต้องไปส่งออกไปดูอะไรทางนั้นอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆก็ มัน มันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปก็ดูมันนั่นแหละไอ้ที่ว่ามันรู้สึกว่าขาดอะไรไปมันคืออะไร เป็นอุปทานหรือเปล่าเป็นความอยากหรือเปล่า ก็ต้องอยู่เงียบๆให้มันเป็นนั่นแหละเขาเรียกว่าวิเวก วิเวก ดังนั้นต้องรู้จักความอยู่คนเดียวหรือว่าความเป็น คือสันโดษอ่ะ รู้จักสันโดษให้มันเป็นรู้จักการอยู่คนเดียว อยู่หนึ่งเดียวอยู่เดียวๆให้เป็นการที่ การที่จะพ้นไปได้เนี่ยก็คือมันหมดอะไรมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมันไม่เกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะ เออ มันไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นก็คือมันต้องอยู่แบบแบบ แบบที่ ให้รู้เห็นอารมณ์ที่มันก็คือให้รู้เห็นที่ว่า ไม่มีอาการเกี่ยวกับอะไรอะไรทั้งสิ้นให้มันให้มันได้ มันก็คือก็การการไม่มี มันไม่มีความรู้สึกกับสิ่งใดสิ่งใดนะ อันนี้มีความรู้สึกว่าพอใจไม่พอใจ อันนี้ก็สำคัญก็อยู่ที่ว่า ไม่ไปติดใจไม่ไปชอบใจอะไรกับมันนั่น มันอยู่ตรงนั้นแหละ มันปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละที่เดียว